สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาเที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลานจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันนะคะ ครั้งนี้เรามาเป็นรอบที่สองแล้วนะ ก็ยังรู้สึกว่าว้าว รู้สึกว่าชอบมากกว่าเดิมอีกค่ะ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวการเดินทางบรรยากาศให้เพื่อนๆ ที่มีความชอบการท่องเที่ยวแนวธรรมชาติแบบนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่าเขื่อนเชี่ยวหลานจะเป็นยังไงนะคะ และการเดินทางมาเขื่อนเชี่ยวหลานนะคะ เราจะต้องมาขึ้นเรือที่ท่าเรือเทศบาลเขื่อนเชี่ยวหลานนะ สามารถกด จี พี เอส มาได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้พวกเรามาก่อนเวลานัดลงเรือหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็เลยขับรถเล่น ก็มาเจอร้านกาแฟร้านหนึ่งค่ะ ซึ่งบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ร้านนี้มีชื่อว่าคุณสายชนนะ จะอยู่บริเวณสันเขื่อนค่ะ จะอยู่ตรงข้ามกับท่าขึ้นเรือเขื่อนเชี่ยวหลานนะคะ ห่างกันประมาณแค่สองกิโลเองนะ บรรยากาศคือดีมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาก่อนเวลาก็มาแวะร้านกาแฟนี้นะคะ นั่งเล่นนั่งชิลกันก่อนได้นะและนี่คือมื้อเช้าเบาๆของพวกเราก่อนลงเรือนะคะ เรานัดลงเรือไว้ประมาณ สิบโมงครึ่งนะคะ ไปถึงท่าเรือ ก็นั่งเล่นนั่งชิลกันที่ร้านกาแฟนะคะ ฟินมากเลยค่ะ รอบนี้เราจองที่พักผ่านเอเจนต์นะคะ แบบแพ็กเกจ สองวันหนึ่งคืนค่ะ คือจะเป็น private tour เลยนะคะ เขาก็จะคิดราคาต่อหัวค่ะ ในแพ็กเกจก็จะรวมที่พักหนึ่งคืน อาหารสามมื้อ ค่าเรือไปกลับ แล้วก็มีล่องเรือพาเที่ยวในเขื่อนสองรอบนะคะ และเราจองมาในราคา สามพันสี่ร้อย บาทต่อหัวค่ะ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับช่วงเดือน แล้วก็จำนวนคนที่มานะคะ ถ้าสนใจก็สามารถทักไปถามได้เลย เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ในหมายเหตุนะจากท่าเรือนะคะ นั่งมาถึงแพที่จองไว้เนี่ย ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ พอมาถึงแล้วคือบรรยากาศดีมากนะ ตรงปก บรรยากาศตรงปกเหมือนที่เราดูไว้เป๊ะเลยค่ะ รู้สึกได้ถึงการพักผ่อนที่ดีงามจริงๆนะคะ ในเขื่อนเชี่ยวหลานจะมีที่พักหลากหลายเจ้ามากๆนะคะ แต่ที่พวกเราเลือกมาในวันนี้เนี่ย ก็มีชื่อว่า เดอะลากูน่าเชี่ยวหลานนะคะ บรรยากาศดีไหมคะพอมาถึงนะคะ คนขับเรือก็นัดเวลามารับไปล่องเรือช่วงเย็นนะคะ ตอนห้าโมงนะ พวกเรามาถึงก่อนเที่ยงนะคะ ถ้าเกิดว่าห้องทำเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเช็คอินได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอบ่ายสองนะคะ ก็จะมีค่ามัดจำกุญแจแล้วก็มีรีโมทแอร์นะคะ ห้องละสี่ร้อยบาท ที่นี่จะใช้ไฟในช่วงกลางวันไม่ได้นะคะ ไฟจะใช้ได้ตอน หกโมงเช้าถึง หกโมงเย็นค่ะ ตอนนี้เราเข้าห้องไปก็จะต้องอยู่กันแบบไม่มีไฟนะคะ คือน้ำใสมากๆเลยนะคะทุกคน เห็นปลาชัดเจน ปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ และนี่ก็คือทางเดินที่จะไปห้องพักนะคะ เราสามารถเลือกห้องพักล็อกห้องไว้ได้นะคะ ถ้ามันว่างนะ วันนี้เราเลือกห้อง บี สิบห้า ค่ะ ทางเดินก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใครเอากระเป๋าเดินทางที่เป็นล้อลากก็สามารถลากมาตามทางได้เลยนะคะ ด้านหลังที่พักคือติดภูเขาเลยนะคะ หลังที่เราจองจะเป็นโซนของดีลักซ์นะคะ ถึงแล้วนะคะ ห้อง บี สิบห้า นะคะ ที่นี่จะนอนได้ถึง สี่ คนเลยนะคะ แต่ถ้ากำลังดีก็ประมาณ สองถึงสาม คนกำลังดีนะ บรรยากาศตรงระเบียงห้องพักนะคะ จากเตียงเปิดมาก็ลงเล่นน้ำได้จากระเบียงได้เลยนะคะ บรรยากาศสุดยอดมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แพนี้มีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำก็ดูสะอาดสะอ้านน่าใช้นะ มีสาวน้อยนั่ง รอรักอยู่ข้างหน้า
ตอนนี้เขาเล่นเล่นน้ำได้ค่ะ
เล่นได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนไหมล่ะ
เออกินข้าวก่อน
อืม ค่อยมากินเล่นทีเดียว
โอเคน้ำใสมาก
น้ำน่าเล่นมากนะคะ อืม แต่ว่า เราต้องไปขอชูชีพเขาเพิ่มอะ ชูชีพเขาให้มาสองตัว เดี๋ยวแล้วตอนนี้เราก็จะ เตรียมตัวลงไปกินข้าวแล้วก็เล่นน้ำกันนะคะ และในแพ็กเกจที่เราจองนะคะ ก็จะรวมอาหารทั้งหมด สาม มื้อนะคะ จะมีมื้อเที่ยง มื้อนี้ มื้อเย็น แล้วก็มื้อเช้า โดยจะมีกับข้าว สี่ อย่าง ผลไม้ หนึ่ง อย่างนะคะ ก็สามารถเติมได้ตลอดนะคะ เติมได้ทุกอย่างเลย บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ อร่อยมากด้วย หลังจากทานมื้อเที่ยงกันเสร็จแล้วนะ พวกเราก็ลงเล่นน้ำกันอย่างบ้าคลั่งค่ะ คือสนุกสนานกันสุดๆนะคะ ลืมแดดลืมกลัวดำกันไปเลยนะคะ พอเล่นน้ำเหนื่อยก็ขึ้นมานั่งพัก พอพักเสร็จก็ลงไปเล่นน้ำกันต่อนะคะ วนๆอยู่อย่างนี้ตลอดช่วงบ่ายค่ะ สนุกสนานกันมากเลย นอกจากกิจกรรมว่ายน้ำกันแล้วนะคะ พวกเราก็ยังมาเล่นพายเรือคายักแล้วก็เล่นแผ่นโฟมยักษ์ได้ด้วยนะคะ ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ แต่ว่าจะต้องมีค่ามัดจำไม้พายอันละห้าร้อยบาทนะ คิดว่าน่าจะมีคนทำหายเยอะนะคะ ก็เลยต้องให้มัดจำไว้นะ เพื่อที่จะได้ระมัดระวังกันมากขึ้นนะคะ จะบอกว่ากิจกรรมพายเรือคือส่วนตัวชอบมากๆนะคะ อากาศดีมากนะคะ เราสามารถพายไปตรงไหนก็ได้นะ แต่ต้องเผื่อแรงพายกลับด้วยนะคะ แล้วก็ต้องใส่ชูชีพตลอดเวลานะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ พอห้าโมงเย็นนะคะ พวกเราก็มารอคนขับเรือมารับนะคะ เขาก็จะพาเราไปล่องเรือเที่ยวในเขื่อนค่ะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็เขาก็จะพาเราไปตรงจุดแลนด์มาร์กนะคะ นั่นก็คือเขาสามเกลอนั่นเองนะ ใครมาเขื่อนเชี่ยวหลานก็จะต้องมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ เขาสามเกลอจะเป็นภูเขาหินปูนสามลูกนะ เรียงกันนะคะ คือถ่ายรูปมาแล้วมันก็จะสวยมากๆนะคะ ถ้าวันไหนฟ้าเปิดเนี่ยก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกดินนะตรงมุมเขาสามเกลอนะคะ สวยมากๆเลย แต่วันที่เรามานี่คือฟ้าปิดนะคะ เมฆเยอะมากนะ เราจองแพ็กเกจแบบ standard นะคะ ก็จะพาล่องเรือแบบนี้ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า advance กว่านี้ก็จะพาไปเดินถ้ำนะคะ เดินถ้ำปะการัง เดินป่านะ จะเป็นแพ็กเกจที่ advance ขึ้นไปอีกค่ะ เนื่องจากเมฆเยอะมากๆนะคะ ไม่มีพระอาทิตย์ตกดินให้เราเห็น แล้วก็ได้แต่นั่งล่องเรือรับลม แล้วก็ถ่ายรูปเล่นกันนะคะ บรรยากาศฟินมากค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสเองนะคะ บอกเล่าด้วยภาพมันอาจจะไม่เหมือนกับเรามาเห็นด้วยตาตัวเองนะคะ ขากลับก็จะเจอฝนปรอยๆนิดนึงนะคะ ถ้ามีฝนเล็กน้อยแบบนี้นะคะ ก็มีโอกาสจะได้เจอหมอกวันพรุ่งนี้ด้วยนะ มื้อเย็นวันนี้มีกับข้าวให้เราห้าอย่างนะคะ จะมีแกงเหลือง ปลาทอด แล้วก็น้ำพริกกะปิ ผัดวุ้นเส้น แล้วก็แกงจืดนะคะ ตามด้วยผลไม้อีกหนึ่งจานค่ะ สามารถเติมได้นะคะ ถ้าไม่อิ่มนะ อร่อยมากๆเลยแหละ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ วันนี้คนขับเรือนัดให้มาเจอกันที่ท่าเรือตอนหกโมงครึ่งนะคะ เขาก็จะพาเราล่องเรือชมบรรยากาศยามเช้านะ แล้วก็จะพาไปส่องสัตว์นะคะ และนี่คือบรรยากาศยามเช้านะคะ คืออากาศดีมากๆนะคะ เย็นๆรับลมนะ เขาก็จะขับเรือไปช้าๆนะคะ เผื่อว่าจะได้เจอสัตว์นะ ช่วงเช้าก็ใช้เวลาล่องเรืออยู่ในเขื่อนประมาณหนึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะคะ ก็ถ่ายรูปเล่นกันนะ ที่นี่จะเป็นป่าดิบชื้นนะคะ เขาบอกว่าจะมีสัตว์ทุกประเภทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช้าง เป็นเสือ เป็นสิงโต หรือแม้กระทั่งสัตว์หายากต่างๆนานา ก็จะอยู่ในนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ออกมาให้เราเห็นง่ายๆนะ ส่วนใหญ่ถ้าใครโชคดีก็จะได้เห็นนะคะ จะมีช้างกับลิงนะคะ ที่จะได้เห็นกันประจำ คนขับเรือก็พยายามขับช้าๆให้เสียงเรือเสียงเครื่องของเรือเบาๆนะคะ เผื่อว่าเราจะโชคดีได้เห็นสัตว์อะไรบ้างนะ แต่ว่าก็พยายามส่องแล้วก็ไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ก็ชมวิวกันไปนะ กลับมาถึงโรงแรมแล้วนะคะ ที่นี่จะเสิร์ฟอาหารเช้าเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ รายอาหารเขาก็จะมีผัดซีอิ๊วนะคะ ข้าวผัดนะ แล้วก็จะมีไข่ดาว ไส้กรอก ขนมปังปิ้งนะคะ ก็ standard เหมือนทั่วๆไปนะ มีสลัด มีผลไม้ มีข้าวต้มหมูด้วยนะคะ แล้วก็น้ำผลไม้ชากาแฟนะคะ
ยามเช้า
แต่ละคนก็
อัสดง
สั่งกันมานะคะ ทานข้าวอิ่มแล้วก็มาเตรียมตัวเก็บของที่จะเช็คเอาท์ตอนเก้าโมงนะคะ เดี๋ยวคนเรือจะมารับเราค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิป สองวันหนึ่งคืนที่เขื่อนเชี่ยวหลานนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางต่อไปที่เขาหลักพังงานะคะ ยังไงฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน